เมื่อวานนี้นะคะช่วงค่ำเกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดบริเวณหน้าร้านค้าริมถนนทวีวงศ์หรือว่าถนนเลียบหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้สายไฟแล้วก็ลามไปยังร้านค้าคูหาใกล้เคียง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตองนะคะระดมรถน้ำรถดับเพลิงรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสายหลักของหาดป่าตองเลยนะคะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติจำนวนมากเดินไปจับจ่ายซื้อของแล้วก็ท่องราตรีมีร้านค้าขนาดชั้นเดียวตั้งอยู่เรียงรายริมถนนสายดังกล่าวจำนวนมากพบว่าเมื่อวานนี้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วลามไปยังอาคารพาณิชย์สามชั้นหลายคูหาด้วยกัน จากนั้นตำรวจสภ.ป่าตองได้ปิดการจราจรถนนสายดังกล่าวซึ่งเป็นถนนวันเวย์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานได้อย่างสะดวกระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างเร่งด่วนนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงค่ะเพลิงจึงสงบและอยู่ในวงจำกัดไม่ลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องฉีดน้ำสกัดกั้นไม่ให้เพลิงเนี่ยมันลุกขึ้นมาซ้ำสองเพราะว่ายังมีกลุ่มควันพวยพุ่งอยู่บริเวณหน้าร้านค้าและอาคารพาณิชย์ตลอดเวลาเมื่อวานนี้ จากการตรวจสอบนะคะไม่เกิดไม่พบผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมีร้านค้าประมาณ สี่ถึงห้า ร้านถูกไฟเผาไหม้พังเสียหายทั้งหมดและไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นร้านค้าอะไรบ้างประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทนะคะ ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะช่วงเช้าวันเดียวกันเมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้โรงแรม ไอ พี ดี ในเขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นเมืองท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมหกชั้นนะคะมีห้องพักอยู่ประมาณหกสิบห้องทำให้เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวมาเลเซียต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยบางส่วนเจ้าหน้าที่ต้องให้เชือกโรยตัวลงมาในขณะที่บางคนใช้วิธีการปีนระเบียงข้ามระหว่างห้องด้วยกัน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เบื้องต้นเหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บจากการสำลักควันประมาณสิบห้าคนมี สองถึงสาม คนที่อาการค่อนข้างหนักนะคะหมดสติต้องปั๊มหัวใจ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุหม้อแปลงขนาดใหญ่ที่อยู่หน้าโรงแรมระเบิดขึ้นสองครั้งทำให้ไฟไหม้ช็อตสายไฟฟ้าเข้าไปในคาเฟ่ของห้องอาหารชั้นล่างของโรงแรมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ดังกล่าวค่ะ